แอดอาร์แอดอาร์ ลองลองเร่งเครื่องดูดูวัดรอบ เร่ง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 ค้างไว้เร่งค้างไว้เร่งค้างไว้ เบา อ่าเปิดไฟแล้วซ้ายขวา โอ้ตอนนี้ตอนนี้วัดรอบเครื่องไม่ขึ้นเนาะ นิ่งเลย อ่ะ เราก็กดเลขรวมเลขกิโลรวมกดตรงไหนละ โอ้ วิ่งเท่าไหร่แล้ว อืม แปดหมื่น อ่ะเดี๋ยวซ่อมดู แอดถอด โอ้ ไอซ์บลู โอ้เลิศเลิศเลิศ นี่ครับเรา ทำเป็นสีไอซ์บลูนะครับ นี่ดูเข็มความเร็ว เร่งวัดรอบ เร่งค้างครับเร่งค้างครับ โอเคแจ๋วผ่าน เอาลองกด trip A trip B ให้ดูหน่อย นี่ แวบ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 โอ้ไมซิ่งนะครับนี่ โอ้ไมซิ่งไมเจแปน โอ้ เลิศ นี่แหว